เอาละครับวันนี้มาเข้าหม้อแปลงนะครับ เข้าหม้อแปลงนะครับ ครับเบิ่งหัวดีด้วยครับ อันนี้คือเฟส A นะครับ หัวบุชชิ่งจะตรง A อันนี้เฟส B ครับ เฟส C ครับนิวตันนะครับ ต้องเข้าให้ถึกหัวนะครับ เข้าบ่ถึกบ่ได้นะครับ ต้องสั่งสำนักงานนะครับ เข้า แบบพี่จูคนนี้นะครับ สั่งสำนักงานนะครับ เข้ารับตาเข้าก็ได้ครับเพื่อนเนี่ย
นะมือตาแล้วเนาะ
ครับอันนี้หัวบุชชิ่งแรงต่ำครับด้านนี้หัวบุชชิ่งแรงต่ำที่ เพิ่นกำลังขันนี่เขาเรียกว่าหัวบุชชิ่งแรงต่ำครับทางนี้จะเป็นหัวบุชชิ่งแรงสูงครับ หัวบุชชิ่งแรงสูงครับยังไม่ได้เข้า เอาครับบอกแค่นี้แหละครับหม้อแปลงครับแปลงไฟฟ้าครับ เอาหม้อแปลงเข้าหัวบุชชิ่งแรงสูงเรียบร้อยครับ ปิดไว้บอกหัวบุชชิ่งเรียบร้อย หัวบุชชิ่งนี่แรงสูงจะเข้านี้ครับ จากสองหมื่นสองพันออกเป็นสองร้อยยี่สิบสองร้อยสี่สิบ อันนั้นหม้อแปลงเสียครับ สับเปลี่ยนหม้อแปลงเสียวันนี้ อย่าลืมกาวถังนะครับกาวตัวถังด้วย ตอนนี้ช่างฝีมือครับหรือว่าช่างมือโปรนะครับ กำลังทำเพราะว่า คนตีทับมือนะครับ มือเลยโปร